สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากรถตู้มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้นงเยาจะไปที่สุวรรณภูมิเพื่อที่จะเดินทางไปตามหาสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นั่นก็คือกำแพงเมืองจีนนั่นเองค่ะ การเดินทางของนงเยาในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าทรหดพอสมควรนอกจากที่นงเยาจะต้องขึ้นรถตู้ ไปต่อ BTS ไปต่อ Airport Rail Link ขึ้นเครื่องบิน นั่งรถไฟ เพื่อที่จะไปกำแพงเมืองจีน มันเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยาวนานมากเลยค่ะสำหรับนงเยา แต่ยังไงเสียเพื่อการได้ดูหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นงเยายินดีที่จะเหนื่อยค่ะ ไปกันค่ะ ทุกคนนงเยามาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ในเวลาประมาณเกือบบ่ายสองค่ะจริงๆแล้วนงเยาเดินทางตอนประมาณ1 ทุ่มนะคะ แต่ว่านงเยาอ่ะอยากจะมาถึงที่สุวรรณภูมินี้ก่อน เพราะว่าจะได้มาเตรียมตัวแลกเงินบ้าง แล้วว่านั่งพักให้หายเหนื่อยบ้าง แล้วก็จะได้มีเวลาที่จะแบบว่าเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อที่จะไปปีนกำแพงเมืองจีนครั้งนี้นะคะ การเดินทางของนงเยาครั้งนี้นะคะ ก็ไปด้วยสายการบินไทยเวียดเจ็ตค่ะ นั่งตัวตรงเหมือนเคารพธงชาติไปเลย แต่ก็ไปถึงที่หมายได้โดยสวัสดิภาพนะคะ การเดินทางของนงเยาครั้งนี้นะคะ ได้ไปขึ้นรถไฟ ซึ่งเป็นรถไฟเขาเรียกว่ารถไฟ local หรือเปล่า แต่มันก็ทันสมัยนะ แต่จริง ๆ แล้วการเดินทางครั้งนี้ค่ะ สิ่งที่แบบว่านงเยารู้สึกว่า มันทรมานใจนงเยามากเลยก็คือเรื่องห้องน้ำนะคะ แต่ใครๆก็พูดว่า เออ ห้องน้ำของประเทศจีนเนี่ย ตอนนี้เขาปรับปรุงแล้วนะคะ แต่ในความปรับปรุงของเขา ในมาตรฐานของนงเยาคือ นี่ปรับปรุงแล้วเหรอ แต่ก็ค่ะ ไปแล้วไหนๆไปแล้ว เราต้องได้สินะ เราต้องอยู่กับห้องน้ำเมืองจีนให้ได้ค่ะ ในความเป็นจีนนะคะ ทุกคนในความเป็นจีนเลยนะ ทุกอย่างของเขาอลังการมาก นงเยาพูดได้คำเดียวว่าอลังการมาก ใหญ่ ยิ่งใหญ่ สมชื่อความเป็นมหาอำนาจ นงเยาไปแบบ ความทึ่งในความยิ่งใหญ่ในการสร้าง นี่เหรอบรรพบุรุษจีนที่เขาแบบว่าสั่งสมกันมาจนเกิดมาเป็นแบบแผ่นดินที่แบบยิ่งใหญ่ นอกจากความยิ่งใหญ่ของสิ่งก่อสร้างเขาแล้วนะคะ ทุกคนนงเยาก็ยังแบบว่ารู้สึกดีกับคนรุ่นใหม่ของประเทศนี้นะคะ เพราะว่า เท่าที่นงเยาได้มาที่เนี่ยมาที่ประเทศจีนแห่งเนี้ยย่างก้าวเข้ามาเลยนะคะ เด็กรุ่นใหม่ของเขาคือเขาจะ friendly กับนักท่องเที่ยวนะเขาคอยช่วยเหลือถามหรือว่าอะไรเงี้ยเขาเก่งนะคะ ภาษาอังกฤษเขาก็ได้ แต่ถ้าไปถามวัยที่แบบว่าประมาณสัก 40 อัพขึ้นไปแล้วอาจจะตอบหรือว่าสื่อสารกับเราไม่ได้ แต่เขาก็พยายามช่วยนะคะ คนจีนเอาจริงๆอ่ะเขาก็มีน้ำใจกับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ เป็นมิตรเลยแหละ ยิ่งแบบว่าบอกว่ามาจากประเทศไทยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ คือนงเยาว์อ่ะมาประเทศจีนครั้งแรกนงเยาว์ก็ไม่ได้รู้ในพื้นที่อื่นนะคะ แต่ในพื้นที่เนี้ยนะกรุงปักกิ่งเนี่ย คนคอยช่วยเหลือ น่ารักน่ารักจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะนงเยาว์มาถึงที่กำแพงเมืองจีนหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ต้องพูดเช่นนี้ แล้วก็ เดินเอาจริงๆนะ ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ แต่ตอนลงนี่โคตรลำบากเลย ถ้าแข้งขาไม่ดีนะคะ แนะนำว่าไม่ต้องขึ้นไปสูงนะคะ เพราะจะลำบากตอนลง นงเยาว์ฟังประวัติศาสตร์เกี่ยวกับกำแพงเมืองจีนนี้มาก็พอสมควรนะคะ แต่ หลายๆคลิปหลายๆยูทูบเบอร์ทั้งหลายอะค่ะ เขาอาจจะอธิบายไว้ได้ดีมากกว่านงเยาว์ นงเยาว์ก็เลยข้ามช็อตการอธิบายความเป็นมาของกำแพงเมืองจีนแห่งนี้นะคะ แต่นงเยาว์ก็จะถ่าย วิวทิวทัศน์ในช่วงนี้ค่ะ ช่วงที่นงเยาว์ไปมาก็คือช่วงเดือนเมษายนเนี่ย ปี 2567 เนี่ยค่ะ ให้ทุกคนดูเป็น ดูไปพร้อมกับนงเยาว์แล้วกัน ไม่ใช่ว่าดูแบบ สวยงามอะไรนะคะ เพราะว่าวันที่ไปอ่ะ มันเป็นช่วงที่หมอกลงอากาศมันไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่ ก็ถ่ายบรรยากาศแบบเนี่ยแหละค่ะ ขมุกขมัวนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย มาให้ทุกๆคนดูรับชมไปพร้อมกับนงเยาว์นะคะ
Keeping you close. I don't know, no, I don't know if what we had was real. Thinking, thinking, keeping you close. I don't know, no, I don't know if what we had was real. Thinking, thinking every time. Want you here, it's on my mind all the time. Every time. Want you here, it's on my mind all the time.
You cry for me. Love is all calling me to see. Love is all calling, love is all calling you. Cry for me. Love is all calling me to see.
Keeping you close. I don't know, no, I don't know if what we had was real. Thinking, thinking, keeping you close. I don't know, no, I don't know if what we had was real. Thinking, thinking every time. Want you here, it's on my mind all the time. Every time. Want you here, it's on my mind all the time.
You cry for me.
Keeping you close. I don't know, no, I don't know if what we had was real. Thinking, thinking, keeping you close. I don't know, no, I don't know if what we had was real. Thinking, thinking every time. Want you here, it's on my mind all the time. Every time. Want you here, it's on my mind all the time.
นงเยาขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของนงเยานะคะ นงเยาทำคลิปมาจริงๆแล้วมันก็แบบว่า ได้สักระยะหนึ่งอะค่ะ การตัดต่ออะไรของนงเยาก็คือบางครั้งก็อาจจะรีบบ้างอะไรบ้าง เพราะว่านงเยาก็ไม่ได้ค่อยได้มีเวลาที่จะมาทำคลิปอะไรเท่าไหร่ การที่จะได้ทำคลิปนั่นก็คือการที่นงเยาได้ออกมาท่องเที่ยวหรือออกมาสถานที่ต่างๆ ได้ไปพบไปเจออะไรอย่างเงี้ย การทำคลิปลง YouTube ของนงเยามันเป็นการเก็บ ประสบการณ์การท่องเที่ยว การดำเนินชีวิตการอะไรของนงเยาเก็บไว้ดู แล้วก็ถ้าบางอย่างที่มันเป็นประโยชน์ สำหรับคนอื่นๆบ้างนงเยาก็อยากที่จะแบ่งปันนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับนงเยาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ